ความลับเครื่องชงกาแฟมูลค่า 500,000 บาทของ STARBUCKS Brainy Bite ความรู้อร่อยย่อยง่าย by ลงทุนเกิร์ล
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ Brainy Bite by ลงทุนเกิร์ล รายการที่เราจะหยิบความรู้อร่อยๆ มาย่อยให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงอาหารจานไหนดีคะ
วันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องอาหารกันค่ะ แต่จะเป็นเครื่องดื่มอย่างกาแฟ ซึ่งร้านกาแฟชื่อดังในไทยเนี่ยก็คงหนีไม่พ้น STARBUCKS ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะไม่ว่าเราจะไปที่ห้างไหนๆเนี่ยเราก็จะเห็น STARBUCKS เนี่ยตั้งอยู่ในห้างตลอด ยิ่งบางห้างเนี่ยมี STARBUCKS ถึงสี่สาขาในหนึ่งห้างเลยทีเดียวนะคะ
ฟังดูแล้วไป STARBUCKS บ่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบไปนั่งทำงานตามคาเฟมาก ถึงแม้ช่วงหลังๆจะไม่ค่อยได้ไปก็ตามค่ะ เวลาที่เราได้เดินเข้าไปในร้านคาเฟอะค่ะ หรือว่าร้านกาแฟ จังหวะที่แบบเราได้เปิดประตูเข้าไป แล้วเราก็ได้กลิ่นของกาแฟ แล้วเวลานั่งก็มีบรรยากาศเสียงเครื่องทำกาแฟ เสียงคนพูดคุยกัน มันทำให้รู้สึกว่ามันมี productivity ในการทำงานมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
แล้วเคยสังเกตไหมคะว่า STARBUCKS ใช้เครื่องชงกาแฟของอะไร
โอ้โฮจริงๆอันนี้ไม่ทันได้สังเกตเลยค่ะ แต่ว่าก็คิดว่าเขาน่าจะใช้เครื่องชงกาแฟเหมือนที่ร้านทำกาแฟอื่นๆใช้กันหรือเปล่าคะ
ผิดแล้วค่ะ เครื่องชงกาแฟของ STARBUCKS พิเศษมากไปกว่านั้นเลยนะคะ เพราะมีมูลค่าสูงถึงเครื่องละ ห้าแสน บาทเลยนะคะ
โอ้โฮถือว่าราคาสูงมากเลยนะคะเนี่ยแล้วมันเป็นเครื่องทำกาแฟยี่ห้ออะไรอะคะทำไมมันถึงราคาแพงขนาดนี้
เครื่องชงกาแฟที่ STARBUCKS ใช้เนี่ยก็คือ Mertana ค่ะ ขออนุญาตเรียกเป็นแบบคนไทยๆเรียกแล้วกันนะคะ สำเนียงอาจจะไม่เป๊ะ
ได้ค่ะ
ซึ่งเครื่องชงกาแฟประเภทนี้เป็นแบบ super automatic ค่ะ หรือแบบไทยๆก็เรียกว่าเครื่องชงอัตโนมัติสุดอัจฉริยะค่ะ โดยเจ้าเครื่องนี้ผลิตจากบริษัท Thermoplan จากเวกิส เมืองเล็กๆในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งบริษัทนี้มีพนักงานแค่ ห้าร้อย คนเท่านั้นนะคะ แต่เขาสามารถส่งเครื่องชงกาแฟออกไปได้ทั่วโลก ประมาณ เจ็ดสิบห้า ประเทศทั่วโลกเลยค่ะ
อืมแล้วเจ้าเครื่องทำกาแฟ Mertana เนี่ยค่ะมันอัจฉริยะยังไงคะ
ความอัจฉริยะของมันเนี่ยก็คือมันคำนวณทุกอย่างเสร็จสรรพเลยค่ะ ตั้งแต่การบดเมล็ดกาแฟ การแทมกาแฟ และจบลงที่สกัดออกมาเป็นช็อตเอสเปรสโซ่ที่มีรสชาติเหมือนเดิมทุกครั้งเลยค่ะ
อ้าวอย่างงี้ก็แสดงว่าบาริสตาก็มีหน้าที่แค่ใส่เมล็ดกาแฟลงไปแล้วก็กดปุ่มแล้วเราก็ได้เอสเปรสโซเท่านั้นเองเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ ง่ายๆอย่างนั้นเลย
แต่ทำไมเหมือนคุ้นๆว่าสมัยก่อนนะเวลาเข้าไปใน STARBUCKS อะดูพนักงานเขาดูมีขั้นตอนในการชงกาแฟที่มันมากกว่านั้นนะคะ
อุ๊ย เริ่มมีความเป็นแฟนพันธุ์แท้ขึ้นมาแล้วนะคะ
แน่นอนค่ะ
ที่คุ้นๆกันแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าแต่ก่อนอะ STARBUCKS ไม่ใช้เครื่องชงกาแฟ Mertana มาตั้งแต่แรกค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนนั้นก็ใช้เครื่องชงกาแฟแบบร้านมาตรฐานอื่นๆทั่วไป ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยชื่อรุ่นว่า La Marzocco ค่ะ
อ๋อ เครื่องชงกาแฟ La Marzocco เนี่ยจำได้ว่าเป็นเครื่องชงกาแฟแบบระดับ high-end จากอิตาลีเลย แล้วก็เวลาไปกินตามพวกร้านกาแฟอื่นๆเนี่ยก็จะเห็นใช้เครื่องทำกาแฟยี่ห้อเนี้ยตลอดเลย แต่ถ้าอย่างนั้นน่ะจริงๆ La Marzocco ก็ดีอยู่แล้ว แล้วทำไม Starbucks เขาถึงเปลี่ยนมาใช้เป็น Mertana ล่ะคะ
อย่างที่พูดเนี่ยถูกทุกข้อเลยนะคะ แต่ว่าถึงแม้เจ้าเครื่อง La Marzocco อ่ะจะสามารถสกัดกาแฟได้คุณภาพดียังไงก็ตาม แต่เขาก็ยังจำเป็นต้องใช้บาริสต้าที่มีความชำนาญในการใช้เครื่องชงกาแฟค่ะ แต่พอ Starbucks เริ่มมีชื่อเสียงใช่ไหมคะ แน่นอนว่าพอเริ่มขยายไปสู่หลายสาขาในหลายประเทศ เครื่องชงกาแฟแต่ละแก้วเนี่ยต้องได้มาตรฐานเดียวกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างการบดเมล็ดกาแฟ การอัดผลกาแฟ สามารถทำให้กาแฟเสียรสชาติได้เลยนะคะ
อืม
และแน่นอนว่าวันวันหนึ่งเนี่ย Starbucks ต้องต้อนรับลูกค้าจำนวนมาก แล้วก็ชงกาแฟอย่างไม่หยุดพักเลยใช่ไหมคะ ซึ่งเจ้า Mertana เนี่ยก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ พอสามารถบดเมล็ดกาแฟได้จำนวนมากในระยะเวลาอันสั้น แต่คุณภาพของเมล็ดกาแฟเนี่ยยังดีเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ทำทุกอย่างเสร็จสรรพเพียงแค่ปุ่มเดียว
อืม
ทำให้บาริสต้ามีเวลาเหลือจำนวนมากในการไปดูแลแล้วก็ต้อนรับลูกค้าได้เลยค่ะ ดังนั้นตั้งแต่ปี สองพันแปด Starbucks จึงเปลี่ยนมาใช้เจ้า Mertana เครื่องชงกาแฟสุดอัจฉริยะนี้แทนค่ะ
โหงั้นถ้ามันฉลาดขนาดเนี้ยเราสามารถซื้อเจ้าเครื่องทำกาแฟรุ่น Mertana เนี่ยมาใช้เองที่บ้านได้หรือเปล่าคะจะได้ไม่ต้องออกไปกินกาแฟข้างนอกให้มันเสี่ยงโควิดด้วย
น่าเสียดายนะคะ แต่ว่า Mertana เนี่ยไม่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปค่ะ เพราะว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของ Starbucks เท่านั้น
อ๋อ
ดังนั้นถ้าเกิดอยากลองชิมกาแฟจากเครื่อง Mertana ก็ต้องไปที่ Starbucks เท่านั้นค่ะ ซึ่ง Starbucks เนี่ยใช้รุ่นนี้มามากกว่า สิบสาม ปีแล้วนะคะ
โห
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพัฒนาเป็น Mertana ซี เอส สอง ค่ะ ซึ่งระบบจัดการมันก็จะรวดเร็วกว่า แต่รสชาติอร่อยเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
หืมพอฟังมาถึงตรงเนี้ยเนี่ยเราก็นึกถึงกาแฟอีกร้านนึงเลยที่เพิ่งเปิดในประเทศไทยได้ไม่นานก็คือเป็น brand เปอร์เซ็นต์อาราบิก้าเขาก็สั่งเครื่องทำกาแฟเป็นของตัวเองเหมือนกันนะคะแต่ว่าเครื่องที่เขาใช้เนี่ยเป็น brand ที่ชื่อว่า Slayer ซึ่งเป็น brand เครื่องทำกาแฟชื่อดังจากประเทศสหรัฐอเมริกาเลยแต่ว่าราคาเครื่องเนี่ยก็อาจจะยังไม่เท่าตัวรุ่น Mertana นะคะเพราะว่าอันเนี้ยเริ่มต้นแค่เครื่องละ สองแสน บาทเท่านั้นค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนที่อยากได้เครื่องชงกาแฟของ Slayer เนี่ยเราสามารถสั่ง customize เองได้ด้วยนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นแฟรนไชส์ใหญ่ๆเลยเพราะว่าทาง
อ๋อ
Slayer เองเนี่ยเขาก็เคยออกมาเปิดเผยนะคะว่าเขาเคยผลิตเครื่องชงกาแฟเอสเปรสโซ่ที่มีราคาสูงถึงหนึ่งล้านบาทโดยตัวเครื่องเนี่ยเป็นตัวเครื่องทำกาแฟที่ชุบด้วยทองยี่สิบสี่กะรัตทั้งเครื่องนั่นเองค่ะ
โห งั้นพอทำด้วยทองเนี่ยราคามันก็เลยเพิ่มขึ้นไปสูงมากเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ
แต่ว่ามันก็ยังแตกต่างกว่าเจ้า Mertana อยู่ดีค่ะ เพราะว่า Mertana เนี่ยไม่มีที่ไหนในโลกที่ทำได้นอกจาก Starbucks แต่สำหรับสาวก Starbucks ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ถึงเราจะครอบครองเจ้า Mertana ไม่ได้เนี่ย แต่บริษัท Thermapan เขายังมีเครื่องชงกาแฟอีกหลายรุ่นให้ได้ครอบครองเลยค่ะ
อืม
ที่รับรองว่าคุณภาพดีไม่แพ้กันอย่างแน่นอน เพราะอย่างคาเฟ่ในอีเกียหรือว่าแฟรนไชส์ใหญ่ๆอย่าง แมคโดนัลด์ เนี่ยก็ยังใช้เครื่องจากบริษัทนี้เลยนะคะ
โห แต่จริงๆแล้วเหมือนช่วงหลังๆเนี้ยเวลาเข้าไป STARBUCKS รู้สึกได้อย่างหนึ่งว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่มันเปลี่ยนไป ก็คือเหมือนเวลาเข้าไปในตัวร้านอะมันไม่ค่อยได้กลิ่นกาแฟมากเท่าเมื่อก่อนแล้วอะค่ะ
อืมก็เห็นด้วยนะคะพอเครื่องมันอัจฉริยะมากๆเนี่ยมันก็ขาดมนต์เสน่ห์ในขั้นตอนการทำหรือว่าสิ่งที่มันจะทำให้เราได้กลิ่นของกาแฟอะขาดหายไปค่ะ
อืม จริงค่ะ
แล้วสำหรับคุณผู้ฟังล่ะคะเวลาไป STARBUCKS ยังได้กลิ่นกาแฟกันอยู่หรือเปล่าใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอของเราได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้รายการ Brainy Bite by ลงทุนเกิร์ลของเราก็จบไปแล้วนะคะ ในตอนหน้าเราจะหยิบอาหารจานไหนขึ้นมาคุยกันอีก ติดตามกันได้ที่พอดแคสต์ลงทุนแมนทุกช่องทางนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย